สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่องเอ๋เรือนทอ วันนี้มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยกับหลวงปู่มหาศิลามาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ แล้วก็ขอบพระคุณพี่ๆที่แวะเข้ามาชมแล้วก็ บูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยกับหลวงปู่มหาศิลาไปเนาะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะที่สนใจวัตถุมงคล ของหลวงปู่มหาศิลากับหลวงพ่อกวยสามารถแอดไลน์มาได้ที่ 0924360245 นะคะ มีมาแบ่งปันกันเช่นเคยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มจากหลวงปู่มหาศิลาก่อนเลยนะคะ ของหลวงปู่มีไม่กี่รายการเนาะ อันนี้เป็นปิดตานะคะได้เข้ามาอีกแล้วนะคะเป็นปิดตา ปิดตามหาลาภนะคะโภคทรัพย์เป็นปิดตารุ่นแรกนะคะที่สร้าง จากวัดเลยนะคะอันนี้สร้างจากวัดนะคะหลวงปู่มหาศิลา สวนสงฆ์แกเปะนะคะ เชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ปี64นะคะ เป็นแบบนี้เนาะ อันนี้วัดจัดสร้างนะคะ อันนี้แบ่งบูชาในราคา390 บาทนะคะ390 บาท พี่ที่สนใจบูชาวัตถุมงคล เราก็ เลี่ยมนะคะเลี่ยมที่ร้านได้เลยนะคะอันนี้มีขออนุญาตพี่เจ้าของนะคะอันนี้มีลูกค้า ปิดหลวงปู่มหาศิลานะคะเราก็ให้เลี่ยม3ห่วงให้เนาะตอนนี้กำลังรอจัดส่งนะคะรอเดินทางนะคะ อันนี้3ห่วงนะคะ3ห่วง สนใจก็ เลี่ยมที่ร้านได้เนาะรายการต่อไปนะคะเป็นสแตมนะคะสแตมของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะสุริยันจันทานะคะสุริยันจันทา ยังได้มานะคะยังได้มามันยังอยู่ซีนเดิมนะคะ ขออนุญาตไม่แกะซีนเนาะ อันนี้แบ่งบูชา <coughs> ขออภัยค่ะอันนี้แบ่งบูชา400 บาทนะคะสแตมเหรียญสแตม ต่อไปเป็นเนื้อผงเจริญพรนะคะเหลือน้อยแล้วนะคะเนื้อผงเจริญพร เหลือน้อยแล้วนะคะใกล้จะหมดแล้ว เหรียญราคาไปริ้วเลยนะคะตอนนี้ เราเก็บผ้าผงก็ได้เนาะผ้าผงก็สุดยอดเกจิเหมือนกันเนาะอันนี้190 บาทนะคะ190 บาท อันนี้เป็นผงจันลอยนะคะผงจันลอยมีองค์เดียวนะคะมีองค์เดียว แบ่งบูชาในราคา180 บาทนะคะราคาเบาหวิวเลย เบาเหมือนนุ่นเลยนะคะ ต่อไป เป็นนั่งเมฆนะคะนั่งเมฆ นั่งเมฆเลื่อนยศนะคะมี2เนื้อนะคะยังมีแบ่งปันนะคะยังมีแบ่งปันใกล้จะหมดแล้วนะคะ อันนี้แบ่งบูชาในราคา260 บาทส่วนเนื้อสีครีม240 บาทนะคะ พี่ๆสนใจเลี่ยม ปิดแล้วก็เลี่ยมทางร้านได้เลยนะคะทางร้านรับเลี่ยมให้นะคะ อันนี้เป็นงานเลี่ยมใสๆนะคะ เป็นงานเลี่ยมใส อันนี้ของหลวงปู่มหาศิลาก็จะมี เท่านี้ยังมีปกนะคะยังมีปกอีกหนึ่งรายการนะคะ อันนี้ปกมะขามนะคะปกมะขาม <laughs> ปกหลวงปู่มหาศิลา เป็นแบบนี้นะคะ สวยงามมากข้างหลังเนี่ยจะ ตอกไว้แบบนี้นะคะ มันผ่านถุงเนาะมันก็เลยสะท้อนหลวงปู่มหาศิลานะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้แบ่งปันในราคา180 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการของหลวงพ่อกวยนะคะไหนๆก็เริ่มที่ปกแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ปกของหลวงพ่อกวยเลยนะคะอันนี้พิธีใหญ่นะคะจตุรพิธพรชัยนะคะปี63นะคะ ออกวัดจีนนะคะเป็นพิธีเดียวกับฉากตะวันองค์นี้เลยนะคะพิธีเดียวกันพิธีใหญ่นะคะแล้วก็มีประสบการณ์เยอะแล้วนะคะ อันนี้ต่อโค้ดแบบนี้นะคะ ต่อโค้ดแบบนี้เนาะวัดรัตนชัยนะคะ พิธีเดียวกันปกมะขามนะคะ <coughs> ปกมะขามของหลวงพ่อกวยนะคะ <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะพอดีว่าเป็นหวัด <coughs> อันนี้เป็นปกของหลวงพ่อกวยนะคะปกมะขาม ข้างหลังนะคะข้างหลังตอกไว้แบบนี้ เสาห้าจตุรพิธนะคะ เลข174นะคะ174มีองค์เดียวนะคะมีองค์เดียวพี่ ที่กำลังตามหานะคะมีพี่ทักมาถามว่ามีไหมตอนนี้มีแล้วนะคะมีองค์เดียวด้วยนะคะ250 บาทนะคะต่อไปเป็นแหวน หลวงพ่อกวยนะคะใครสนใจแหวนนะคะ แหวนหลวงพ่อกวย มีมาแบ่งนะคะมีมาแบ่ง <coughs> ปี66นะคะ เป็นแบบนี้จะลองสวมนิ้วให้ดูก็อยู่ในซีนเนาะ ไม่อยากออกจากซีนกลัวมันเป็นรอย อันนี้แบ่งในราคา550 บาทเท่านั้นนะคะ550 บาท ออกปี66นะคะออกที่วัดโฆสิตารามนะคะประกันแท้ 100% ออกจากวัดเลยนะคะ แล้วก็มีเหรียญเล็กๆน่ารักนะคะเหรียญเม็ดกระดุมอันนี้เนื้อทองฝาบาท100 บาทเนื้ออันปาก้านะคะ200 บาทนะคะแบ่งบูชาราคานี้เลยเนาะ เป็นแบบเลี่ยมนะคะเป็นแบบเลี่ยม เนื้อนี้แบบเลี่ยม180 บาทนะคะ180 บาท ขึ้นคอได้เลยนะคะฝากลูกฝากหลาน ในวันสำคัญในวันเกิดเนาะ แล้วก็ต่อไปเป็น รูปหล่อลอยองค์ของหลวงพ่อกวยนะคะนี้ออก ที่วัดโคสิปี 66นะคะปี66ใต้ฐานระบุปีไว้ชัดเจนแบบนี้นะคะ องค์นี้สวยมาก <coughs> อันนี้แบ่งบูชาในราคา550 บาทนะคะปี66จะทำออกมา2แบบนะคะแบบนี้อีกหนึ่งแบบ ใต้ฐานระบุไว้ชัดเจนเช่นเดียวกันนะคะ2566อันนี้แบ่งบูชาในราคา550 บาทจ้า การต่อไปเป็นศิวลี อันนี้เป็นศิวลีนะคะศิวลีไม่มีย่ามเป็นพิมพ์ที่นิยมมากนะคะสำหรับวัตถุมงคลที่เป็นเนื้อผงของหลวงพ่อกวยนะคะ นี่เลยอันนี้เงาแวบเลยองค์นี้สวยมากนะคะองค์นี้สวยมาก ใกล้จะหมดจากวัดเต็มทีแล้วนะคะข้างหลังระบุไว้แบบนี้นะคะ วัดโคสิตาราม2566นะคะองค์นี้เงาแวบเลยนะคะ เงาแวบเลย สวยมาก สีนี้เขาเรียกสีชันหมากเนาะ สีวลีพิมพ์ไม่มีย่ามนะคะสีวลีพิมพ์ไม่มีย่าม ค้าขายนะคะเดินทางติดต่อเจรจาค้าขายนะคะ เป็นเปิดทางเนาะ เป็นพระที่ใช้สำหรับเปิดทางสวยมากเลยนะคะองค์นี้ ใครๆที่กำลังมองหาวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะคะแนะนำองค์นี้ให้เนาะ แล้วก็ มีเนื้อผงอีกนะคะเนื้อผงที่อยากจะแนะนำร่มเย็นเป็นสุขนะคะปกโพนะคะปกโพปี63นะคะมีมวลสารเดิมนะคะปี63ถึงจะเป็นย้อนยุคแต่ก็มีมวลสารเดิมนะคะ เข้มขังแน่นอนนะคะเสกแล้วเสกอีกเนาะ อันนี้เป็นแม่ธรณีนะคะหลังแม่ธรณี หลังแม่ธรณีนี่ก็จะบ่งบอกเกี่ยวกับการค้าการขายนะคะอุดมสมบูรณ์ด้วยการค้าการขาย ใครที่มีห้างร้านนะคะเอาไปไว้ที่ร้านเนาะเอาขึ้นหิ้งไว้หรือจะเอาขึ้นคอก็ได้นะคะ อันนี้เรื่องอุดมสมบูรณ์ มีความร่มเย็นเป็นสุขไม่พอหลังแม่ธรณีอุดมสมบูรณ์อีกนะคะในเรื่องของการค้ากับการค้าขายนะคะ ความเจริญก้าวหน้าเกี่ยวกับธุรกิจนะคะนี่เลย ใครที่กำลังจะเริ่มธุรกิจนะคะ นิมนต์หลวงพ่อไปไว้เนาะ อันนี้แบ่งบูชาในราคา600 บาทนะคะ600 บาทเท่านั้น รายการต่อไป เป็นล็อกเก็ตนะคะล็อกเก็ตอันนี้เป็นล็อกเก็ตเล็กนะคะ ล็อกเก็ตเล็กของหลวงพ่อนะคะเอาไปเลี่ยม3ห่วงขึ้นคอก็ได้นะคะหรือจะเอาไปเลี่ยมเป็น ตั้งหน้ารถก็ได้เนาะ เลี่ยมสำหรับตั้งหน้ารถก็ได้นะคะอันนี้แบ่งบูชาในราคา600 บาทนะคะ600 บาทข้างในจะมีมวลสารเดิมของหลวงพ่อด้วยนะคะ ต่อไปเป็นเหรียญอันปาก้า อันนี้ก็ใกล้จะหมดจากวัดเต็มทีแล้วนะคะใกล้แล้วใกล้แล้วอันปาก้าหลังหนุมานหลังยันหมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ หลังยันหมดจากวัดแล้วนะคะ ถ้ายังมีเหลือก็ เอาพระเก็บออกมาปล่อย <laughs> เอาไว้เก็งราคาก่อน อันนี้แบ่งบูชาในราคา550 บาทนะคะ นี่เป็นยันนะคะเป็นยันของปี66นะคะ ตอกไว้แบบนี้นะคะแล้วก็มีตัวหนังสือที่สวยมาก ตอนนี้ยังราคาเบาอยู่นะคะ550 บาท หมดจากวัดเมื่อไหร่ราคาขยับแน่นอนนะคะวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะคะ รายการต่อไปเป็นล็อกเก็ตนะคะล็อกเก็ต ปีนี้จะมี5 แอคนะคะมี ทำน้ำมนต์นะคะทำน้ำมนต์แล้วก็หลังฝา อันนี้เป็นนั่งกระดาน3แผ่น แล้วก็เป็นฉากตะวันแล้วก็เสกแหวนนะคะ เสกแหวน ไม่แน่ใจว่า ล่าสุดเนี่ย2องค์นี้แหละเอ๋จำไม่ได้เนาะดูข่าวอยู่ งูฉกนะคะแต่งูไม่อ้าปากนะคะ มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อ ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นไหนมี2รุ่นนี้แหละนะคะ เพราะว่ามันคล้ายๆกันเนาะ <laughs> จำไม่ได้ งูฉกแล้วงูไม่อ้าปากนะคะ รอดอย่างปาฏิหาริย์เลย อันนี้ข้างหลังเป็นหนุมานนะคะเป็นหนุมานมนต์สะท้อนย้อนกลับนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ วิจารณญาณด้วยนะคะ อยู่ที่เราด้วยการปฏิบัติเนาะมีความเชื่อแค่ไหนนะคะ ศรัทธาแค่ไหน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครนะคะขึ้นอยู่ที่ตัวเราด้วยนะคะ ศรัทธาบารมีจะเกิดก็ต้องมีศรัทธาก่อนเนาะ แล้วก็ต่อไปเป็นปีลึกมาหน่อยนะคะปีลึก อันนี้เป็นมงคลถาวรนะคะมงคลถาวรปี55นะคะ สังเกตดูตรงนี้นะคะ จะมี จุดดำๆแบบนี้นะคะปี55มงคลถาวร เป็นมงคลอย่างถาวร ข้างในเนี่ยเขาเลี่ยมแล้วนะคะเลี่ยมแล้วแล้วก็เอามาใส่กรอบ แบบนี้อีกนะคะเพื่อความสวยงาม นะคะเลี่ยมเดิมนะคะข้างในเนี่ยเป็นเลี่ยมเดิมนะคะเป็นกรอบสีน้ำตาล แต่ได้นำมาใส่กรอบทองใหม่นะคะ ใส่กรอบทองแบบนี้เนาะ บูชาหลวงพ่อนะคะ ขึ้นกรอบทองให้เลยนะคะแบบนี้ ข้างหลังมีจีวรแล้วก็มี สายสิญจน์นะคะ องค์นี้แบ่งบูชาในราคา600 บาทนะคะ600 บาทเท่านั้นนะคะ อย่างสวยเลย อันนี้เป็นวัดดอนกระพีนะคะออกวัดดอนกระพีตรงนี้จะไม่มีจุดนะคะ ตรงยันนะคะจะไม่มีจุด อันนี้ออกวัดดอนกระพีนะคะต่อโค้ดแบบนี้นะคะปี62ปี62ของปี62อ่ะขออภัยอันนี้450นะคะ แจ้งผิดราคาไม่ใช่เหรียญนะคะ ถ้าเหรียญหนองตะแก้วนี้600เนาะ ปี56นะคะปีลึกแล้วรุ่นยกช่อฟ้าฉลอง ยกช่อฟ้านะคะอุโบสถของวัดหนองตะแก้วนะคะอันนี้นะคะ600 บาทขออภัยด้วยเอจำราคาผิดส่วนอันนี้450 บาทเนาะ450 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้มีสายสร้อยขึ้นคอได้เลยนะคะ อันนี้ออกปี62นะคะปี62วัดดอนกระพีนะคะ วัดดอนกระพี400 บาทนะคะ400 บาท ของวัดดอนกระพี400 บาทนะคะ เดี๋ยวส่องเหรียญโล่ปี56ของวัดหนองตะแก้วให้ดูนะคะ มียันชัดเจนนะคะ <coughs> อันนี้ออกวัดหนองตะแก้วเป็นหลังยันนะคะ เป็นรุ่นที่มีประสบการณ์แล้วนะคะ พี่ๆตามเก็บกันแล้วนะคะได้มาเพิ่มนะคะ2556นะคะ วัดหนองตะแก้ว หลังยันนะคะหลังยัน กระไหลทอง600 บาทนะคะขึ้นคอได้เลยมีสร้อยพร้อมนะคะ เลี่ยมทองอย่างดีนะคะอย่าไปแกะทองขายนะคะอันนี้ <laughs> เอาไปขายเดี๋ยวตำรวจจับขายไม่ได้นะคะทองนี้ <laughs> รายการต่อไป รายการต่อไปหมดหรือยังเอ่ย ยังมีพระเนื้อผงนะคะออกวัดหนองตะแก้วนะคะนี่เป็นรุ่น2นะคะ อันนี้เป็นรุ่น2เนาะ รุ่น2มีกล่องให้นะคะ มีหลายคนโทรมาถามนะคะบอกว่าเนื้อขาวๆแบบนี้พระเก๊หรือเปล่า องค์นี้ไม่เก๊นะคะออกจากวัดโดยตรงเลยไปรับจากเจ้าอาวาสเลยนะคะเป็นรุ่น2ค่ะเป็นพระใหม่เนาะเป็นพระใหม่รุ่น2ที่ออกปีที่แล้วนี่เองนะคะก็เลยเป็นสีออกขาวๆแบบนี้นะคะเป็นพระใหม่นะคะ ข้างหลังระบุไว้ชัดเจนว่าเป็นรุ่น2นะคะ เป็นรุ่น2เนาะ รุ่น2เนี่ยมี2พิมพ์นะคะ มี2พิมพ์อีกพิมพ์หนึ่งจะไม่เขียนรุ่น นะคะไม่เขียนรุ่นแต่ใช้บล็อกเดียวกันคือปี57นะคะตรงนี้จะไม่มีรุ่นนะคะบล็อกเดียวกันคือปี57ทำมา2แบบนะคะทำมา2แบบของรุ่น2นะคะรุ่น2เนื้อจะออกขาวๆนะคะแต่รุ่นแรกเนี่ยเนื้อจะออกเหลืองไปแล้วนะคะเพราะว่าพระออกนานแล้วตั้งแต่ปี57เนาะ อันนี้แบ่งบูชาในราคา200บาทนะคะไปพร้อมกล่องเลยนะคะไปพร้อมกล่องเลย สมเด็จสมอเก้าวัดหนองตะแก้วนะคะอันนี้ รุ่น2นี่ก็มีประสบการณ์แล้วนะคะมีพี่ๆบูชาไปแล้วโทรมาเล่าให้ฟังนะคะว่า เป็นร้านบริการนะคะเป็นร้านบริการเกี่ยวกับการ ซ่อมโทรศัพท์เกี่ยวกับ เครื่องเสียงนะคะเกี่ยวกับเครื่องเสียงเนาะเป็นงานซ่อมเป็นงานประกอบเครื่องเสียง โทรมาเล่าให้ฟังว่าจากเงียบๆนะคะบูชาวัตถุมงคลนี้ไปแล้วก็ ขอหลวงพ่อนะคะ ลูกค้าเพียบนะคะหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะโทรมาเล่าให้ฟังใหญ่เลยเนาะเป็นรุ่น2นะคะที่ได้ไปเนาะอันนี้ก็แบ่งปันในราคา200บาท รายการต่อไปนะคะรายการต่อไป หมดหรือยังเนี่ย <laughs> เป็นเหรียญน้ำเต้านะคะยังมีอยู่นะคะของวัดเดิมบาง ของวัดเดิมบางนะคะ ยังอยู่นะคะเหรียญนี้รอเจ้าของอยู่นะคะ สิทธิ์ <coughs> อันนี้กตัญญูรุ่นกตัญญูนะคะ รุ่นกตัญญู <coughs> ออกวัดเดิมบาง รุ่นกตัญญูนะคะวัดเดิมบาง เลข11นะคะ อันนี้แบ่งบูชาในราคา500บาทนะคะ500บาท เหรียญ สุดท้ายนะคะสุดท้ายจตุรพิธพรชัย ปี63ฉากตะวันนะคะ เดี๋ยวเปรียบให้ดูปี63ของวัดจีนกับวัดโคสิวัดโคสิปี66นะคะสังเกตดูว่าข้างหลังเนี่ยมืดเลยนะคะของปี66กระดาษจะดำมืดเลย เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนของวัดจีนข้างหลังจะมีเงาของแสงตะวันนะคะสะท้อนไปที่กระดาษ จะออกแดงๆแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะต่อโค้ดนูนออกมาข้างหลังเลยอันนี้แบ่งบูชาในราคา250บาทนะคะ250บาทเท่ากันเลย นะคะปี63กับปี66เนาะ วันนี้เอกก็มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อมาแบ่งปันกันแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณพี่ๆที่ บูชาวัตถุมงคลไปนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้ที่ 0924360245 นะคะ ที่ร้านรับเลี่ยมด้วยนะคะ รับออกแบบเลี่ยมวัตถุมงคล นะคะ ทุกแบบเลยเนาะ หรือจะให้ทางร้านออกแบบเลี่ยมให้ก็ได้นะคะ โทรมาที่ 0924360245 นะคะ วันนี้ขอบารมีของหลวงพ่อกวยชุตินทโลหลวงปู่มหาศิลานะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองศิษยานุศิษย์ทุกท่าน ขอให้อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจน อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขานะคะ เอเรือนทอสวัสดีค่ะ